สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นยังไงบ้างกันคะสองสามวันนี้หนาวกันไหมคะ ส่วนตีวันนี้ไม่หนาวนะคะ ตากแดดตากลมค่ะ พาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลาะอีกตามเคยนะคะ มาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะพาเลาะอยู่ตลอดเวลานะคะ ขับรถไปเรื่อยๆชมวิวไปเรื่อยๆ พบเจอหลายสิ่งหลายอย่าง เห็นอะไรสวยอะไรงาม เห็นอะไรที่รู้สึกว่าแปลกหูแปลกตาไปนิดก็จะถ่ายภาพถ่ายทอดออกมาเป็นภาพบรรยากาศให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมกันบางครั้งก็บรรยายถูกบางครั้งก็บรรยายผิดแต่ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ ตอนนี้เนาะตีเองก็ขับรถมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ขับรถมาตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง แต่ว่ารู้สึกว่าอ่าเส้นทางรถไฟรางคู่ที่อยู่ข้างบนนะคะ ใหญ่ออกใหญ่ออกนะคะ น่าจะเป็นแถวก็เรียกว่าอะไรมาตรงนี้เนาะเท่าที่ตีถามมันก็คือเป็นสถานีรถไฟนะคะ เป็นสถานีรถไฟหมวกเหล็ก เป็นสถานีใหม่อะไรอย่างนี้ล่ะค่ะ ก็เลยขับมาดูนะคะ เห็นถนนสวยถนนงามถนนดีดีก็เลยขับเข้ามาเพลินเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะสุดอยู่ที่ไหนเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านก็ ไปดูไปชมบรรยากาศพร้อมๆกัน ซึ่งข้างๆตรงซ้ายมือตี จะเป็นการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูง เป็นทั้งเส้นทางรถไฟรางคู่ เป็นทั้งเส้นทางรถไฟขบวนนะคะ มาที่นี่จบทีเดียวสามอย่าง รถไฟขบวนข้างๆนะเห็นไหมคะ อ่าเนี่ย นะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านตรงซ้ายมือเนาะจะมีรถไฟขบวนเพิ่นเรียกว่ารถไฟอ่าขบวนอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามีขบวนอะไรบ้างเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านส่วนที่เป็นเสาสูงๆข้างๆขวามือนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟรางคู่เนาะเป็น เขาเรียกว่าสถานีก็แล้วกัน ถ้าตีพูดผิดอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีใต้คลิปได้นะคะ จากที่ตีได้ถามเพื่อนคือเส้นทางรถไฟรางคู่นะคะ จุดนี้และ ทีแรกตีก็เข้าใจว่าเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ซึ่งได้มาจอดถามแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเป็นเส้นทางรถไฟรางคู่ที่กำลังจะเปิดไซต์นะคะกำลังจะเปิดไซต์ หูถ้าได้ขึ้นไปนะ ตรงจุดที่ผ่านตัวอำเภอนะคะ สูงมากตีว่าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เมตรแน่ๆนะคะ สูงติววิวเลยนะคะ ขึ้นไปอยู่ ภาพบรรยากาศข้างล่างบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ขึ้นไปได้ข้างบนนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเพื่อนจะเปิดไซต์เมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าเพื่อนอันนี้คือการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะ บรรยากาศท้องฟ้าวันนี้บอกได้เลย สีฟ้าคล้ำนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านกับเมฆหมอกก็เรียกว่าหมอกอ่า เขาเรียกว่าอะไรเมฆก็แล้วกันเนาะเมฆสีขาวกับท้องฟ้าสีครามนะคะ ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนอยู่ค่ะ แต่ได้ภาพและบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะคะ มาที่นี่นะคะเราจะได้ถึงสามอย่างนะคะเพื่อเรียกว่ามาทีเดียวจบที่สามเพื่อเรียกว่าอะไรได้ความรู้เพิ่มเติมมาอีกสามรูปแบบสามอย่างก็แล้วกันเนาะตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ถูกที่ถูกทางนะคะนั่นแหละค่ะค่ะพอได้มาแล้วเราก็จะเห็นที่เป็นเสาสูงๆตรงข้างซ้ายมือก็จะเป็นเส้นทางรถไฟรางคู่ที่กำลังจะเปิดใช้ แล้วก็ขวามือไปก็จะมีทั้งเส้นทางรถไฟขบวนที่เพิ่นใช้อยู่ปัจจุบันแล้วก็การก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงกำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะตรงนี้จะเป็นจุดทางแยกซึ่งทางแยกนี้นะคะเลี้ยวซ้ายก็จะออกไปทางสามารถออกไปทางเขื่อนป่าสักนะคะเขื่อนป่าสักหรือจะออกไปที่ก็เรียกว่าถ้าออกเขื่อนป่าสักก็น่าจะออกชัยภูมิได้เหมือนกันนะคะเขื่อนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะทุกคนที่เป็นอ่าที่เรียกว่ามี มีทางรถไฟลอยน้ำนะคะซึ่งวันนี้ตีเองก็ว่าจะไปแต่คงจะเนี่ยไม่น่าจะได้ไปหรอกค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่าตอนนี้ก็ปาไปบ่ายสามแล้วนะคะปาไปบ่ายสามแล้วว่าจะไปที่ ผาเสด็จเนาะผาเสด็จ ซึ่งจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านไปดูเส้นทางหรือว่าอุโมงค์รถไฟรางคู่นะคะเห็นว่ารถไฟกำลังจะมานะคะเดี๋ยวเราชมบรรยากาศบนวิ่งผ่านกันก่อนว่าจะเป็นบรรยากาศแบบไหนนะคะรอลุ้นรอชมกันเลยเห็นรถไฟมาแล้วจ้าเป็นรถไฟอะไรเนาะ ว้าวเป็นรถไฟขนส่งสินค้านะคะมีตู้คอนเทนเนอร์เกาะส่วน น่าจะเป็นตู้ปูนหรือเปล่าเนาะตู้อะไรอะ ยาวเลย หลังจากชมรถไฟกันเสร็จเรียบร้อยรถไฟวิ่งผ่านมานะคะแล้วพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นรถไฟก็จะมี หลายแบบเนาะหลายแบบเท่าที่ที่เห็นก็จะมีรถไฟแบบนำเที่ยวนะคะรถไฟที่บรรทุกสินค้าเป็นตู้เทคอนเนอร์และอันนี้ก็มีตู้เทคอนเนอร์บ้างแล้วก็เป็นอ่าเป็นแบบกลมๆคล้ายๆเหมือน ถังน้ำมันแต่น่าน่าจะไม่ใช่ถังน้ำมันนะน่าจะเป็น อ่าบรรทุกปูนหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะอันนี้คือตีเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะน่าจะเป็น รถไฟบรรทุกสินค้าที่เกี่ยวกับการบรรทุกปูนด้วย แล้วก็อันที่เป็นตู้ทีคอนเนอร์นี่ก็น่าจะเป็นตู้ทีคอนเนอร์เกี่ยวกับสินค้าเหมือนกันเลยเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ รถไฟขบวนนี้นะคะ อาจจะเป็นรถไฟขบวนที่เรียกว่าบรรทุกสินค้ามากกว่า ขนส่งคนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นรูปรถไฟที่ขนส่งคน อันนี้คือความคิดของตีนะ อันนี้ตีเองก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ตีคาดเดาเฉยๆนะคะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกคำทุกคอมเมนต์ที่แนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลนะคะ นั่นแหละค่ะ คือความคิดนะ อันนี้คือความเข้าใจของตีหรือสิ่งที่ตีเห็นก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าสำหรับรถไฟที่บรรทุกคนเท่าที่ตีเห็นนี่ก็จะเป็นรถไฟที่แบบเป็นตู้ยาวๆนะคะ แล้วก็จะมี อ่ามีเขาเรียกว่ามีนักท่องเที่ยวหรือว่ามีผู้โดยสารนั่งอยู่ข้างในจะเป็นจะมีเขาเรียกว่ามีเก้าอี้ก็แล้วกันเนาะอาจจะจะจะแตกต่างจาก รถไฟคันนี้อย่างเงี้ยค่ะเนาะอันนี้คือความเข้าใจนะคะ ถ้าหากผิดพลาดอะไรตีเองก็ต้องขออภัย ซึ่งตีเองไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เนาะนั่นแหละค่ะ ซึ่งตีเองได้นั่งแต่รถไฟความเร็วเออไม่ใช่ความเร็วสูง รถไฟความเร็วสูงยังไม่ได้นั่งนะคะ ซึ่งตีเองก็ได้นั่งแต่รถไฟที่ว่ารถไฟอ่าฟ้าที่เข้าไปกรุงเทพตอนนั้นเนาะนั่นแหละค่ะ ได้นั่งสองครั้งแค่นั้นแหละค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสองวันคือวันหนึ่งก็เข้าไปหาน้องใจนะคะช่วงปีใหม่ และวันหนึ่งก็ช่วงที่แฟนพาเข้าไปกรุงเทพนั่นแหละค่ะก็เป็นครั้งแรกแล้วก็เข้าไปกรุงเทพสองครั้งละค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ อันนี้นะคะตีวันนี้ตีเองก็พาพี่พี่ เอฟ ซีเลาะอยู่ อ่าเขตบ้านนอกหรือเขตต่างจังหวัดก็แล้วกันนะคะ อันนี้จะอยู่แถวสระบุรีนะคะ ดูปั๊มน้ำมันปั๊มนี้อู้เป็นตาสะออนแถวพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านแทบจะบ่มีบ่อนจอดรถนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือถนนต่างจังหวัดหรือว่าเขตชนบทบ้านนอกนะคะ เป็นถนนสี่เลนเนาะลาดยางเพิ่งเสร็จใหม่ๆหมาดๆเลยนะเนี่ยตีว่านะ อันนี้คือการคาดเดานะคะ เดาไปนะคะ เดาเอาคือถนนเส้นนี้สามารถทะลุออกสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้นะคะ ซึ่งตีเองก็ได้ถามทางมาตลอดทางแล้วเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านจาก ที่ตีได้ขับรถมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะออกไปสู่อ่าอุโมงค์นะคะ อุโมงค์ผาเสด็จเนาะก็ไม่รู้ว่าจะไปถูกหรือเปล่านะคะ ถูกไม่ถูกไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้ขอได้รีวิวถนนจุดนี้ก่อนบอกได้เลยว่า สวยมากงามมากนะคะอุ้ยสะออนการพัฒนาของเพิ่นถนนหนทางสุดยอดแห่งการความสะดวกสบายก็แล้วกันนะคะ พัฒนาไม่เคยหยุดและไม่เคยหยุดพัฒนาแต่ละพื้นที่แต่ละจุดนะคะ พัฒนาแข่งกันจริงๆนะตีว่านะ ตีไปแต่ละจังหวัดนะ ถนนหนทางนี่อู้ยแต่ละมองแต่ละที่นะคะ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ ดูนะคะเกาะกลางถนนขีดเส้นขีดลายสีส้มสวยงามนะคะ ต่อไปด้วยฟุตบาทนะ เขาเรียกว่าอะไรเกาะกลางถนนเหมือนเดิมแล้วค่ะ แล้วก็ขีดลายเป็นสีแดงเออสีดำสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะเห็นป้ายไหมคะ สามารถออกสู่ชัยภูมิโดยผ่านอำเภอเทพสถิตหรือจะออกด่านขุนทดก็ได้นะ นะคะเพื่อนเรียกว่าอะไรครัวเบิกบานอะไรนี่แหละค่ะ <laughs> พี่พี่ทีท่านเนาะนี่แหละค่ะมาถึงจุดนี้นะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ จะไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ สามารถไป เที่ยวเส้นทางรถไฟลอยน้ำได้นะคะ ถ้าพูดถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ตีเคยได้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ บอกได้เลยวิวสวยมาก บรรยากาศดีมากๆ งดงามมากๆ โดยเฉพาะเส้นทางที่ขับเลาะเลียบเขื่อนนะคะ บรรยากาศนี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ วิวธรรมชาติมาเต็มจริงๆ และจุดไฮไลท์คือจุดที่ เป็นเส้นทางรถไฟลอยน้ำเวลารถไฟขบวนมา โอ้ยสวยงามมากๆนะคะ ถ้าไปถึงลพบุรีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเยอะมาก ลิงก็เยอะนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ